ผมเรียนอย่างนี้นะครับจริงๆวันนี้เราคุยกันเพื่อที่จะสรุป สถานการณ์ที่ปทุมธานีซึ่งผมคิดว่า ก็เลยเชิญ เบื้องต้นเนี่ยคงเชิญหัวหน้าหน่วยนะครับแต่ก็มีผู้ที่อยู่หน้างานมาด้วย ก็คิดว่าเป็นโอกาสดีถ้าสื่อจะมีอะไรซักถามนะครับ ครับ ผมคิดว่าวันนี้เราก็สรุปหลายๆเรื่องนะครับซึ่งแต่ละเรื่องก็ มีความชัดเจนทั้งหมดนะครับ ในวันแรกเนี่ย ทางปทุมธานีก็บริหารจัดการนะครับคุณหมอนาวินี นะฮะเป็นหัวหน้าทีมที่อยู่ทั้งคืนที่นั่นเป็น field commander และเช้าก็จะมีทีมคุณหมออภิชนนะครับ จากแพทย์ของโรงพยาบาลคลองหลวง ลาดหลุมแก้วให้ผมมักจะจำผิดนะครับแล้วก็มีทีมท่านผู้ในการหนองเสือ นะครับแล้วก็ธัญบุรีทีมงานของก็ไปช่วยกัน วันที่2ทางโรงพยาบาลปทุมก็เข้าไป โดยเฉพาะรองผู้ในการนะครับคุณหมอสุรัตน์ก็เตรียมทีมสำหรับที่คุณหมอชนนิสาใช่ไหมครับของโรงพยาบาล คลองหลวงนะครับซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่อันนี้ก็เป็นทีมที่คุกทั้งคืน นะครับวันนี้เราก็มาสรุปบทเรียนกันนะครับว่ามีอะไรที่เราจะต้องเติมให้ชัดเจนมากขึ้นซึ่งก็ประสบการณ์ปทุมธานีคงช่วยได้เป็นอย่างดี นะครับเมื่อวานก็เพิ่มเติมโดยมีท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด นะครับกับพชวลงไปช่วยอำนวยการให้ แล้วก็เอาทีมคุณหมอลอยนะครับจากอยุธยามาช่วยทำให้ชัดขึ้นรวมทั้งคุณหมอจันจิลาอันนี้อยู่ที่สทชใช่ไหม อยู่พระนั่งเกล้านะครับ ครับ วันนี้ก็สรุปบทเรียนกันซึ่งก็คิดว่าเรื่องข้อมูลขณะนี้ก็คงชัดเจนละว่านะครับ งั้นวันนี้ก็มีทางมูลนิธิมาด้วยนะร่วมกตัญญูนะครับมาช่วยอันนี้ของ ร่วมด้วยกันนะฮะร่วมด้วยกัน นะครับ จะมีคำถามอะไรไหมครับเชิญ
สถานการณ์ตอนนี้ก็คือการค้นหา
เชิญนะท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชิญครับ
การค้นหาในเมื่อคืนนี้หยุดนะครับหยุดปฏิบัติการตั้งแต่ 2 ทุ่ม นะครับแล้วเช้านี้จะประเมินอีกครั้งหนึ่งนะครับ ประมาณบ่ายวันนี้จะตัดสินใจนะครับว่าจะทำอย่างไรต่อนะครับในช่วงเช้านี้ก็จะเก็บ ข้อมูลแล้วก็มาประเมินสถานการณ์นะครับ
ครับเชิญครับมีอะไรไหมครับ
ผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ค่ะอาจารย์ช่วยสรุปอีกทีได้ไหมคะว่าตอนนี้สถานการณ์ล่าสุดออกจากโรงพยาบาลแล้วกี่คนความบาดเจ็บเป็นไงบ้าง
เชิญคุณหมอสุรพล
ครับสำหรับยอดรวมตอนนี้เท่าที่เป็นข้อมูลที่สรุปนะครับมีทั้งหมด33รายนะฮะ33รายนี้ตอนนี้ออกจากพื้นที่หมายถึงบริเวณพื้นที่ตึกถล่มแล้วนะ28รายยังค้างอยู่ในพื้นที่5ราย ที่ออกจากพื้นที่28รายเนี่ยตอนนี้ กลับไปบ้านแล้ว20รายนะแล้วก็ที่นอนป่วยอยู่ในโรงพยาบาลทั้งหมด5รายเสียชีวิตทั้งหมด3รายนะครับ สำหรับคนที่นอนป่วยอยู่ในโรงพยาบาลทั้งหมด5รายเนี่ยจะอยู่ที่โรงพยาบาลปทุมธานี3รายธรรมศาสตร์1รายและก็คลองหลวง1รายครับ
เสียชีวิต3นะครับแอดมิด5นะฮะ ก็ยังมีที่ติดอยู่ยังไม่ทราบจำนวนนะครับตัวเลข33เป็นตัวเลขที่ได้รับ ประมาณการนะครับ
ใน5รายมีสาหัสไหมคะอาจารย์
เชิญครับเชิญคุณหมอสุรัตน์ครับเชิญ
ใน5รายนะครับ ทุกรายก็ค่อนข้างสาหัสเพราะว่ามีสภาวะของกระดูกหักทั้งหมดนะครับ ผมจะสรุปคร่าวๆนะครับก็รายที่1นะฮะเอารายละเอียดของแต่ละรายเลยนะครับจะได้ รายละเอียดไปทีเดียวพร้อมกันนะครับรายที่1ก็คืออาจจะไม่เปิดเผยชื่อนะฮะก็คือเพศหญิงอายุ24ปีนะครับ มีตั้งครรภ์3เดือนกระดูกสะโพกข้างซ้ายแตกนะฮะกระดูกไหปลาร้าข้างขวาหักแล้วก็ปอดช้ำนะครับตอนนี้อยู่ ICU ที่โรงพยาบาลปทุมธานีนะครับอาการพ้นขั้นวิกฤตแล้วนะฮะ vital sign แล้วก็สัญญาณชีพทุกอย่าง stable นะครับก็ plan ที่จะเอาเครื่อง ช่วยหายใจออกนะฮะแล้วก็ ดูในเรื่องของเด็กตั้งครรภ์นะฮะว่ายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่านะครับแล้วก็ได้ผ่าตัดใส่โลหะดามกระดูกเชิงกรานแล้วเรียบร้อยตอนนี้ทุกอย่างอยู่ในขั้นปลอดภัยนะครับรายที่2ก็คือชายชาวเขมรนะครับอายุ60ปีนะฮะ ยังอยู่ที่โรงพยาบาลปทุมธานีมีกระดูกซี่โครงหัก 2-8 ซี่นะครับ ข้อที่ซี่ที่2ถึงซี่ที่8นะครับแล้วก็มีเลือดออกทางปอดข้างขวานะครับแล้วกระดูกสันหลังหักนะฮะข้อที่12แล้วก็มีภาวะของอัมพาตร่วมด้วยนะครับเคสนี้ก็ตอนนี้คนไข้รู้สึกตัวดีนะครับ แล้วก็ ใส่ท่อระบายเลือดช่องปอดไว้และ plan ที่จะทำผ่าตัดกระดูกสันหลังต่อไปนะครับ รายที่3ที่อยู่โรงพยาบาลปทุมธานีก็คือเป็นรายที่ได้นำออกมาเมื่อล่าสุดเมื่อวานตอนเย็นนะครับก็คือคุณก้านรงค์ปราบไทยอันนี้คงปราบภัยนะฮะอันนี้คงเปิดเผยชื่อได้เพราะว่าสื่อออกชื่อไปแล้วเนาะอายุ24ปีนะครับเป็นชาวบุรีรัมย์ ก็หลังจากที่เราทางทีมค้นหาได้พยายามที่จะขุดเจาะแล้วก็นำออกมาได้27ชั่วโมงนะฮะคนไข้ออกมานี้รู้สึกตัวดีนะฮะ vital sign ดี stable ดีแล้วก็มีภาวะกระดูกไหปลาร้าหักและกระดูกเชิงกราน ข้างซ้ายแตกนะครับตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่ ICU โรงพยาบาลปทุมธานีก็โดยการดึงขา traction เพื่อให้กระดูกประสานนะครับแล้วก็ใส่เฝือกกระดูกไหปลาร้าไว้นะครับทุกอย่างปกติดีคนไข้เริ่มทานได้นะครับ รายที่4นะครับอยู่ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์นะครับเป็นชายอายุ32ปีนะครับสัญชาติไทยนะครับ ก็สภาพ บาดแผลก็คือมีกระดูกต้นแขนข้างขวาหักแล้วก็มีเส้นเลือด ตรงบริเวณแขนขวาเนี่ยฉีกขาด ทางคณะแพทย์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ได้ทำการผ่าตัดใส่โลหะดามกระดูกต้นแขนไว้นะครับแล้วก็ผ่าตัดต่อเส้นเลือดไว้ตอนนี้ทุกอย่างปกตินะครับก็รอดูว่าสภาพของเส้นเลือดนี่ มีการต่อแล้วใช้งานได้ดีหรือเปล่านะครับคนไข้รู้สึกตัวดีนะครับ รายที่5นะฮะอันนี้ก็เป็นภาวะที่ไม่รุนแรงมากนักนะฮะเป็นชายไทยอายุ 38 ปีนะครับ admit อยู่ที่โรงพยาบาลคลองหลวงนะฮะมีสภาพกระดูกสันหลังส่วนเอวหัก นะครับก็ทางโรงพยาบาลคลองหลวงก็กำลังจะส่งต่อมารักษาที่โรงพยาบาลปทุมธานีต่อไป ก็โดยภาพรวมนะครับทั้งรายที่ต้องนอนโรงพยาบาลก็ถือว่าอยู่ในสภาวะที่สาหัสนะฮะเพราะว่ามีสภาพกระดูกที่แตกและหักแต่ว่าพ้นขีดอันตรายและอยู่ในสภาพปลอดภัยแล้วครับคิดว่าจะดีขึ้นเรื่อยๆ
คุณครับ
เคสที่ตั้งครรภ์นะคะคุณหมอคะถามนิดนึงเคสที่ตั้งครรภ์อ่อนๆตรงนี้เราจะทราบเมื่อไหร่คะว่าลูกปลอดภัยแล้วอะค่ะ
ต้อง follow up ต่อฮะเราใช้ Doptone แล้วก็ฟัง fetal heart sound เท่าที่ follow เมื่อเช้านี้ยังมีอยู่นะฮะ fetal heart sound ยังดีอยู่
ยังมีชีวิตอยู่เนี่ย ใช่ครับ